วันนี้นะครับอาจารย์ทวีเองก็จะมา บอกวิธีการดูเพชร แบบชาวบ้านชาวบ้านฮะพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ วิธีการแยกเพชรแท้เพชรเทียมดูแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะเดี๋ยววิธีการง่ายๆนะเราสามารถทำเองได้นะผมไม่รู้ว่าเม็ดไหนนะเป็นเพชรสวิตอีกเม็ดไหนจะเป็นเพชรแท้นะครับสองเม็ดนะวิธีการดูเบื้องต้นนะเอาเพชรสองเม็ดนี้มานะครับแล้วก็ ให้เราเองนะฮะใช้วิธีการเนี่ยเอาเป็นดินสอหรือปากกาอะไรก็ได้ฮะหรือจะเป็นดินสอ แบบนี้ก็ได้ฮะ <coughs> วิธีการขีดนะครับขีดแบบนี้เบื้องต้น นี่แบบนี้นะฮะ การที่ขีดแบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าการดูนะฮะการหักเหของแสงนะฮะ ถ้าเป็นเพชรอ่าแท้ เดี๋ยวให้ท่านให้ท่านดูนะผมจะมีเพชรสองเม็ดอันนี้เม็ดใหญ่ อันนี้เม็ดเล็กนะครับ อ่ะ ดูสองเม็ดอ่ะเม็ดแรกนะฮะเม็ดแรกมุมนี้ เห็นไหม เม็ดแรกเห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างไหมอ่ะเม็ดแรกนะครับแบบนี้ ส่วนเม็ดที่สอง เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเพชรอ่าเพชรแท้นะครับมันจะไม่สามารถมองทะลุอ่าเป็นลายเส้น ตรงตัวหนังสือตัวหนังสือหรือรอยขีดได้เลยนะครับนี่อย่างอย่างที่ผมให้ดูแบบนี้นะครับ อันนี้แบบนี้นะฮะอันนี้จะไม่มีส่วนถ้าเป็น เพชรอ่าสวิต หรือเพชรสังเคราะห์เห็นไหมมันจะมีเขาเรียกว่า มันสามารถมองมองทะลุเห็นไหมนี่นี่มองทะลุเห็นสีน้ำเงินเลย วิธีการที่สองนะครับ วิธีการที่สองอ่ะเดี๋ยวให้ดูดูหน้าอ่ะถ้าหากเราไม่อยากอ่าเราไม่มั่นใจอ่าให้เราทำแบบนี้ นี่ใช้กระดาษทรายฮะแบบชาวบ้านชาวบ้านเราเลยเนี่ย นี่กระดาษทราย อ่าผมให้ดูหน้าเพชร อ่าอันนี้เพชรสวิตนะอันนี้เพชรสวิตเห็นไหม เห็นไหมนี่นี่นี่เพชรสวิตอันนี้น่ายังใสแก้วขาวได้ โดยส่วนใหญ่คนบอกว่าเอาเพชรสีขาวมันน่าจะเป็นอ่าสีขาวมันน่าจะเป็นเพชรแท้เนาะ ขอบคุณอันนี้ก็ได้ยังเห็นไหม ใสแก้วเลย อ่าเดี๋ยวให้ดูนะอ่าตอนนี้ผมจะจับให้ดูสองเม็ด อ่าอันนี้กระดาษทรายนะ ผมเอาแค่เศษกระดาษทรายนะ นี่ นี่ อันนี้เริ่มจากเม็ดเม็ดใหญ่ก่อนนะฮะเม็ดใหญ่ที่มีสีขาวเอาเอาดูให้กันจัดๆแบบนี้เลย อืมอ่าดูให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยนะอันนี้เวลาฝนไปปุ๊บเนี่ย อ่านี่ผมวางอ่าเห็นไหม เม็ดแรก เห็นไหมหน้ามันสึกหายไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าเพชรสังเคราะห์ อันนี้เห็นไหมหน้าสึกไปเลย ส่วนมาดูเม็ดเม็ดนี้นะเม็ดนี้อ่าเม็ดนี้หน้าบ้านยังคงอยู่นะ อ่าเดี๋ยวฝนให้ดูอันนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝนให้ดูเลย เป็นไงอ่านี่เห็นไหม ยังหน้ายังอยู่คงเดิมไหม นี่ เห็นไหมสองวิธีง่ายๆครับสองวิธีง่ายๆเลยนะ ท่านอยู่บ้าน ไม่ต้องไปถามนะ อัญมณีศาสตร์หรือไม่ต้องถามครูท่านใดก็ได้ฮะเราทดสอบเองได้นะครับ การที่เรานะจะสอบถามกูรูท่านใดนะฮะให้เราเองนะฮะ ทดสอบด้วยตัวเราเองก่อนหากถ้าอยู่ในตัวเรือนนะครับหากอยู่ในตัวเรือน เราก็ใช้กระดาษทรายฝนก็ได้ หรือถ้าหากมันอยู่เดี่ยวๆอย่างนี้ เราก็สามารถจะทำด้วยตัวเราเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีสองวิธีวิธีการง่ายพื้นๆถ้าหากมัน เราทำแล้วสองวิธีเนี่ย มันอาจจะเขาเรียกว่า อาจจะยังไม่ชัด เราไม่มั่นใจ เราก็สามารถที่จะ ส่งเพชรเม็ดนั้นมาตรวจสอบที่ห้องแลบหรือให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ดูนะเพราะว่าบางที ซี วี ดี เนี่ย หรือเป็นเพชรเพชรแท้จากห้องแลบ ไม่สามารถทำวิธีการนี้ได้นะฮะเพราะว่ามันจะแข็งแล้วก็หน้ามันจะไม่สึกนะเราทดสอบแค่เพชรรัสเซียหรือเพชรสวิตกับเพชรแท้เท่านั้นนะครับฝากกดติดตามเพจร้านทวีเจไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ